ยังมีหลายคนนะครับที่เข้าใจผิดในเรื่องของสเกล แล้วก็เรื่องของ speed picking แล้วก็มักจะมารวมกันนะฮะความเข้าใจผิดๆนี้เนี่ยมันมีคำอธิบายได้นะครับดูคลิปนี้แล้วคุณจะเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งทุกอย่าง สวัสดีครับทุกคนผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับวันนี้มาสอนกีต้าร์ไฟฟ้านานๆทีมีโอกาสได้หยิบขึ้นมาเล่นก็ทำคลิปสักหน่อยก็คงจะดีเนาะ ผมเล่น solo ให้ฟังในช่วงต้นคลิปนะฮะมันฟังดูรวดเร็ว เขาเรียกว่าเป็นการเล่นแบบ speed picking แต่หัวข้อที่เราจะมาคุยเนี่ยมันมีหลายคนที่สับสนนะครับอาจจะได้ความรู้มาผิดๆหรืออาจจะมักเข้าใจเองว่า เวลาที่เราเจอลูก solo หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นมาจากเพลงไหนหรือว่ามาจากการโชว์อะไรต่างๆเนี่ยมักจะเหมารวมว่าคือการไล่สเกลคำว่าไล่สเกลทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับความหมายคือการไล่โน้ตจากสูงไปต่ำต่ำไปสูงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้น นะฮะ ไม่ใช่การ solo นะฮะการไล่สเกลไม่ใช่การ solo คือยาวมารวมกันนะครับ ไล่สเกลก็คือสมมุติว่าผมเล่นเป็น E minor scale อย่างนี้สมมติว่าเมื่อกี้ที่ผมเล่นเป็นลักษณะของการไล่โน้ตจากเสียงสูงไปต่ำก็คืออย่างนี้ถ้าทำช้าๆจะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้นะ ก็คือ3โน้ตต่อ1สายนะฮะมันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยอันนี้คือไล่สเกล นะครับนี่คือไล่สเกลแต่ลูก solo บางลูกที่มันเล่นแบบ มันฟังดูถ้าเราฟังไม่ทันหรอกเอาจริงๆนะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ศึกษาเรื่องของดนตรีของการ solo ของอะไรแบบมาแบบในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็มักจะเหมารวมกันว่าโอ้โหนี่คือการไล่สเกลนี่คือการไล่สเกลผมเองตอนเป็นเด็กนะฮะตอนที่ฝึกกีตาร์อยู่ใหม่ๆเนี่ยตอนเป็นวัยรุ่นนะฮะก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะคิดว่าไอ้ที่ก็ไล่โน้ตไล่นิ้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ยนั่นแหละไล่สเกลแต่ความจริงมันไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองสาธิต ลูก solo ที่มาจาก E minor ผมจะเล่นโดยเทคนิค speed picking นะฮะ ให้ดูนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ลูกๆประมาณนี้ ก็คือมันฟังแบบต่อเนื่องรวดเร็วมันไหลลื่นไงฮะมันก็เลยทำให้เราคิดไปเองเข้าใจไปเองนะครับไล่สเกลเนี่ยทุกคนจะต้องจำไว้เป็น point หลักเลยว่ามันก็คือการไล่โน้ตลง ลงขึ้นขึ้นลงแบบ โน้ตนี่มันเรียงกันเลยนะสมมติว่าเล่น E minor ก็คือ E F sharp G A B C D มันต้องเรียงมาแบบนี้ นะฮะ E F sharp แล้วก็ G A B C D มันต้องเรียงมาแบบนี้ แต่ถ้าจะเป็น E แล้วก็ข้ามไป D พอ D แล้วก็กระโดดมา C พอ C แล้วกระโดดไป G พอ G แล้วกระโดดไป E E กระโดดมา A แบบสลับมั่วแบบนี้เขาไม่เรียกการไล่สเกล เขาไม่เรียกการไล่สเกลนะฮะเขาจะเรียกว่าเป็นการ solo แบบไหนก็ได้อย่างเช่นว่าดีดแบบข้ามสาย solo แบบข้ามสายอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมเอาจาก E E กับเล่นสาย 4 แล้วผมก็ดีดมาสาย 2ก็คือมันเร็ว เพราะว่ามันเร็วเพราะว่าเราดีดด้วยมือขวาที่ใช้เทคนิค speed picking นะฮะสลับดีด alternate picking แบบดีดแบบลงขึ้นลงขึ้นมันก็เลยฟังดูรวดเร็วเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ถือว่า get ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้เห็นข้อแตกต่าง ซึ่งมันอาจจะถ้าฟังเผินๆมันจะเป็นข้อแตกต่างที่น้อย ผมจะไล่สเกล E minor ในรูปแบบของประมาณเนี้ย นี่นะฮะ เนี่ย ผมจะทำต่อเนื่องกันแบบว่าเอาสัก 4-5 รอบแล้วกัน อันนี้ก็คือเป็นการไล่สเกลเลยนะฮะมันอาจจะฟังดูทำนองอาจจะ มันดูเหมือนอาจจะไม่เพราะเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกที่ จะไม่เล่นแบบเรียงลำดับนะฮะก็คืออาจจะมีการอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ก็คือสายหนึ่งเนี่ยปกติเราจะเล่นเป็น3โน้ตต่อ1สายใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยเราอาจจะเล่น อย่างนี้ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ มันก็จะฟังดูเหมือนมันมีทำนองมากยิ่งขึ้นอันนี้แค่ยกตัวอย่างเป็น3สายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบไหลยาวๆไปทั้งหมด6สายอย่างเงี้ย6สายอย่างเงี้ย มันก็จะฟังดูเหมือนแบบลงขึ้นลงขึ้น สำหรับคนที่เขาอาจจะเล่นมาในระดับหนึ่งเขาอาจจะมองว่าเฮ้ย ไม่ได้หรอกมันจะต้องเอาโน้ตมาสลับไปสลับมาหน่อยไม่ใช่ว่าจากสูงไปต่ำต่ำไปสูงแบบว่า E F sharp อะไรที่ผมไล่ให้ฟังนะแบบนั้นมันดูไม่ work ว่ะมันจะต้องมี สลับไปสลับมาไขว้กันไปไขว้กันมาในโน้ตอาจจะเป็นประมาณนี้เอาใกล้เคียงกันนะ เนี่ย มันก็จะแปลกอยู่นะฮะทุกคนต้องตั้งใจฟังดีๆจริงๆนะต้องตั้งใจฟังทำไมผมถึงทำคลิปนี้นะฮะเพราะว่า ผมเห็นหลายๆคนนะฮะหลายๆคนเนี่ยมักจะมองว่าเอ๊ะ ทำไมเวลาเล่นเร็วๆเนี่ยต้องไล่สเกลไปไล่สเกลมาทำไมไม่ทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่า คนคนนี้เขากำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่แน่ๆเลยนะฮะว่า AR อะไรจะนึกว่าไอ้คนที่เขาเล่นโน้ตเร็วๆเนี่ยมันจะคือการไล่สเกลอย่างเดียว คนที่ไม่รู้เรื่องของหลักทฤษฎีเนี่ยผม ถึงต้องพูดเยอะถึงต้องแบบว่าเอาเรื่องของทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยมาแจกแจงให้ดูเนี่ยจะได้เข้าใจนะครับว่ามันเป็นยังไงอย่างเช่นลูกข้ามสายอย่างเงี้ยทั้งที่คือไล่สเกลมันไม่มีการข้ามสายนะฮะทุกคนมันอาจจะมีอยู่แต่แทบจะน้อย ส่วนมากคือไล่สเกลมันก็จะสายต่อสายไปเลยนะอย่าง1 2 3 4ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะแต่ข้ามสายเมื่อไหร่อย่างเป็น4อย่างผมอาจจะเล่น lick นี่ก็ได้ lick จาก6มา4นะครับแล้วก็จาก5มา3แล้วก็จาก4มา2แล้วก็จาก3มา1เนี่ย มันก็จะโดนเหมารวมว่านี่คือการไล่สเกลทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่ คือมันจะไปไล่สเกลได้ยังไงจาก6กระโดดมา4ใช่ไหมฮะจาก6เล่นโน้ต E กับโน้ต G เนี่ย แล้วก็กระโดดมาเป็นโน้ต A กับโน้ต B เนี่ย กระโดดมาเป็นโน้ต E กับโน้ต D เนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมฮะนั่นแหละนั่นผมถึง ได้พยายามอธิบายให้ทุกคนอย่าเข้าใจกันผิดนะฮะว่า ปั่น speed picking เร็วๆนั่นมันคือเทคนิคการเล่นหนึ่ง ถ้าจะเรียกว่าจะต้องเรียกว่ายังไงอะฮะอาจจะมีคนถามว่าแล้วเกิดว่า พี่ปุ้ยบอกว่าไม่ได้ให้เรียกไล่สเกลให้เรียกว่าไง เรียกว่าให้ดีดเร็วๆแล้ว <laughs> มันพื้นไป ก็เรียกว่าการเล่นเทคนิคการเล่น speed picking นะฮะอย่างเงี้ย เนี่ยการเล่น speed picking คือบางคนก็อาจจะคิดว่า speed picking มันแค่สายเดียวโน้ตเดียว อย่างนี้ หรือว่า อันนี้ มันก็ถูกนั่นแหละแต่ speed picking บนสายอื่นๆทั่วๆไปมันก็ทำได้เหมือนกันนะอย่างเงี้ย มันได้หมดนั่นแหละ <laughs> โอเคนะทุกคนก็ติดๆกับขาดไปนิดนึงนานๆแล้วไม่ก็ได้จับกีตาร์ไฟฟ้านะครับหวังว่านักกีตาร์มือใหม่ทุกคนเนี่ยถ้าอยากจะเล่น solo ด้วยกีตาร์ไฟฟ้าแบบนี้ก็แน่นอนนะฮะว่าอย่าลืมฝึกตาม step ตามขั้นตอนนะฮะควรจะเริ่มต้นที่กีตาร์โปร่งแล้วก็จับคอร์ดตีคอร์ดเกาสายให้มันได้ชัดเจนใช้ pick เนี่ยให้มันคล่องมือคล่องตัวนะฮะมีกำลังนิ้วแล้วก็มีความคล่องตัวใช้นิ้วทุกนิ้วให้ครบทั้ง4นิ้วชี้กลางนางก้อยเนี่ยแล้วคุณก็จะสามารถที่จะฝึกฝนกีตาร์ไฟฟ้าได้อีก step หนึ่งในวันที่ฝีมือเราดี